โครงการสานฝันเชื่อมสัมพันธ์ คนสหกรณ์น่านครั้งที่ หก วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านสบปืน ตำบลห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน เป็นจังหวัดที่อยู่ในเขตภาคเหนือด้านตะวันออกของประเทศไทยติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สภาพภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน มีประชากรอยู่บนพื้นที่สูงจำนวนมาก พื้นที่ทุรกันดาร ในฤดูหนาวอากาศหนาวจัด ประชากรบนพื้นที่สูงจะประสบกับภาวะอากาศหนาว และขาดแคลนเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มกันหนาว จังหวัดน่านมีโรงเรียนในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่านได้ส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียน ตามแผนปฏิบัติงานของกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวน สี่สิบเจ็ด โรงเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดน่านร่วมกับขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดน่าน ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อสังคม ซี เอส อาร์ Corporate Social Responsibility ขบวนการสหกรณ์จังหวัดน่าน กิจกรรม สานฝัน เชื่อมสัมพันธ์คนสหกรณ์ ครั้งที่ หก ณ โรงเรียนบ้านสบปืน โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้อุดหนุนงบประมาณซ่อมแซมอาคารกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ขบวนการสหกรณ์และผู้ใหญ่ใจดีร่วมสมทบ จำนวน หกหมื่น บาท รวมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวัน ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กและบริจาคโทรทัศน์เพื่อใช้เป็นสื่อการสอนคอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งเครื่อง ทำให้เด็กนักเรียนได้มีความพร้อมในการเรียนหนังสือ ส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนของเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนได้รับอาหารตามหลักโภชนาการที่ส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนของเด็กนักเรียน มีวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นและสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์เกี่ยวกับกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน